บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ ในหัวข้อเรื่อง ทรงจับมือเรา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ แปด ถึงข้อ สิบสาม นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ แปด ถึงข้อ สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวดังต่อไปนี้ว่า แต่เจ้าอิสราเอลผู้รับใช้ของเรา ยาโคบผู้ซึ่งเราได้เลือกไว้ เผ่าพันธุ์ของอับราฮัมสหายของเรา เจ้าผู้ซึ่งเรายึดไว้จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก และเรียกมาจากที่ไกลสุดของโลก กล่าวแก่เจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เราได้เลือกเจ้า และไม่เหวี่ยงเจ้าออกไป อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เออ เราจะช่วยเจ้า เออ เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ดูเถิด บรรดาผู้ที่ขัดเคืองกับเจ้า จะต้องได้ความอายและอดสู คนเหล่านั้นที่ฝืนสู้เจ้า จะสูญและพินาศไป เจ้าจะแสวงผู้ที่ต่อสู้กับเจ้า แต่เจ้าจะไม่พบเขา ผู้ที่ทำสงครามกับเจ้า จะเป็นศูนย์และสูญญภาพ เพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ยึดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า คุณผู้ฟังครับ เด็กหญิงตัวเล็กคนนั้นที่พยายามเดินลงบันไดโบสถ์เมื่อวันอาทิตย์ ช่างเป็นเด็กที่น่ารักมีชีวิตชีวาและก็มั่นใจนะครับ เด็กน้อยที่ดูอายุไม่น่าจะเกินสองขวบค่อยๆก้าวลงบันไดทีละขั้น การลงบันไดเป็นภารกิจของเธอและเธอก็ทำได้สำเร็จ นะครับ ผมยิ้มกับตัวเองเมื่อคิดถึงความมั่นใจของหนูน้อยคนเก่ง เธอไม่กลัว เพราะรู้ว่าสายตาอันห่วงใยของแม่คอยจับจ้องเธอตลอดเวลา และมือของแม่จะเอื้อมมาช่วยเธอนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นภาพสะท้อนว่าพระเจ้าทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกของพระองค์ที่กำลังเดินฝ่าความไม่แน่นอนมากมายของชีวิต คุณผู้ฟังครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้พูดเกี่ยวกับมือสองครั้ง หลังจากพระเจ้าเตือนคนของพระองค์ในสมัยก่อนนะครับไม่ให้กลัวหรือท้อถอย พระองค์ตรัสกับเขาว่าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา นะครับ เด็กที่กังวลหรือว่าหวาดกลัวสามารถสงบลงได้ด้วยพลังจากพ่อแม่ ทำให้เราเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า อีกประโยคหนึ่งนะครับที่พูดถึงมือ ก็เป็นอีกครั้งที่พระเจ้าทรงรับประกันความปลอดภัยของคนของพระองค์ นะครับซึ่งได้กล่าวว่าเพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้ายึดมือขวาของเจ้าไว้ ในขณะที่เหตุการณ์ต่างๆและเวลาเปลี่ยนแปลงไป องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนแปลง นะครับพระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้ายังคงให้ความเชื่อมั่นแก่เราในพระสัญญาว่าจะค้ำชูเราและตรัสสิ่งที่เราอยากได้ยินว่าอย่ากลัวเลย พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงเฝ้าดูข้าพระองค์เสมอ และมาถึงในช่วงของข้อคิดจากมานาประจำวันนี้ซึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ฉันปลอดภัยด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จับมือฉันไว้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง รายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ หรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก นะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือ มานาประจำวัน นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของรายการมานาที่รับฟังในขณะนี้นะครับต้องการนำต้นฉบับรายการไปเปิดออกอากาศผ่านเสียงตามสายผ่านทางสถานีวิทยุ หรือจะนำไปใช้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถแจ้งความประสงค์ติดต่อขอรับได้และทั้งหมดนี้นะครับไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานก็ถือโอกาสล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จับมือพระองค์ให้แน่นเข้าไว้ ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา จดจ่อทุกลมหายใจ ไม่ว่าสุขทุกข์เหนื่อยอ่อนล้าเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ทอดทิ้งเราเลย แม้วันนี้จะเสียใจแม้วันนี้จะร้องไห้แม้วันนี้จะน้อยใจแม้นานแล้วที่เฝ้าคอยแม้ไม่เหลือความหวังใจและความเชื่อนั้นเริ่มถดถอย อย่าลืมว่าเรานั้นมีพระคริสต์ที่ทรงรักเราเต็มร้อยอดทนและรอคอยพระองค์นั้นไม่ปล่อยให้เราต้องทนจนไม่ไหวจับมือพระองค์ให้แน่นเข้าไว้ ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา จดจ่อทุกลมหายใจ ไม่ว่าสุขทุกข์เหนื่อยอ่อนล้าเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ทอดทิ้งเราเลย เพราะพระองค์ทรงรู้ดีว่าชีวิตเราต้องไปทางไหน อาจจะไม่สมใจไม่เป็นดังที่หวังไว้อยากจะขอให้มั่นใจพระองค์ทรงรู้ จับมือพระองค์ให้แน่นเข้าไว้ ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา จดจ่อทุกลมหายใจ ไม่ว่าสุขทุกข์เหนื่อยอ่อนล้าเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จับมือพระองค์ให้แน่นเข้าไว้ ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา จดจ่อทุกลมหายใจ ไม่ว่าสุขทุกข์เหนื่อยอ่อนล้าเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ทอดทิ้งเราเลย